เอาละครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันที่เกมมาจองเวภาค1แล้วกันนะครับ โอเคครับวันนี้มี นะก็อยากจะบอกว่าวันนี้มีแค่มา
可以看到你的牌了哦。
90 บาทนะครับเพื่อนๆโอเค เสียงไม่ค่อยดังเลย
我等的花都谢了。
อ่ะก็มาดูกันนะครับว่าผมจะทำกำไรได้เท่าไหร่นะครับก็ฝากเพื่อนนะครับติดตามด้วยแล้วกันนะครับ
好歹让我吃一个嘛。
二条，
两倍，
东园一条，
三倍，
มาวาย2ตัวรู้เรื่อง
五倍，
五条，
1,300นะครับ
五倍，
ก็นะครับผมก็จะบอกตลอดนะครับว่า รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับมาแต่ถ้าใครไปลองมาแล้วเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับก็ ต้อง ยอมรับความจริงให้ได้นะครับโอเคนะครับเปิดนี้ได้มา 1,500 นะเปิดแรกเลยนะ มาเปิด2มาอีก สวยวาย2ตัวเรียบร้อย ได้อีก250นะครับ โอเคนะครับก็เริ่มมีทุนเยอะแล้วนะครับ ก็ขอเริ่มต้นที่เป็น60เลยแล้วกันนะครับเอาไป10หมุนก่อน
二条，
<coughs> นะครับฝากเพื่อนติดตามด้วยแล้วกันนะครับโอ้ยวายสวยนะครับสาจีน 1,400 ทีละดอกเลยนะครับดอกเดียวรู้เรื่องเลย ขออีกตัวหนึ่ง
两倍，
ไม่ได้ว่ะ
东园一点
กดเทอร์โบแล้วกัน
两倍，
แม่ พอกดเทอร์โบปุ๊บเรียบร้อยนะครับเข้า bet 60 บาทนะครับก็มาลุ้นกันนะครับว่ามันจะจ่ายหรือเปล่า
两倍，
บางทีเข้าฟรีสปินไม่จ่ายก็มีนะครับมาสวย
四倍，
ยังมองเห็นตัวจ่ายอยู่
六倍，
东园一点
วาย2ตัว
10倍，两倍，
สวย
四倍，
ไม่เห็นตัวจ่ายเลย
四倍，
เหลือ8หมุนครับ
四倍，
ไปไม่ถึงฝั่ง ขออีกตัวหนึ่ง ขอ5แถวอีกตัวหนึ่ง เรียบร้อยนั่นแหละ สวยวาย2ตัวดักหน้าดักหลัง รออยู่ แล้ววายมาอีก2ตัวครับเพื่อน ฮึบ มานะครับโอ้โหนะครับ90 บาทนะครับตอนนี้ก็พุ่งมาเป็น 10,000 แล้วนะครับโอเค นะครับเดี๋ยวจบฟรีเกมนี้เดี๋ยวพอเลยดีกว่านะครับ นะครับผมจะบอกตลอดนะครับว่า รับชมฟรีเกมสุดท้าย มานะครับ
两倍，
ปึ๊บ
三倍
สุดท้าย ไม่มันไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่วะ สวยวายมาสวย
两倍，
เข้าฟรีเกม100ขึ้นมานี่สะดุ้งเลยนะบอกไว้ก่อน
东园一点红。
ปึ๊บ ขอตัวสีแดงหน่อย โอ้โห ถ้าตัวแดงเข้านี่ไม่ต่ำกว่า 7,000 8,000 นะครับผมว่าอ้าวเรียบร้อย ฟรีเกมเข้า bet 1,000 เอ้ย bet 100จริงๆด้วยนะครับ
两倍，四倍，六倍，
ได้มา220 <laughs> ฟรีในฟรีหรือเปล่า มานึกว่าฟรีในฟรีจะเข้าแล้วนะครับ เฮ้ยไม่จ่ายเลยวะ สวย
四倍，六倍，
ได้มา700
十倍
โอ้โหมันไหลไม่เต็มที่ว่ะเพื่อนๆมันไหลไม่เต็มที่เลย มันไหลไม่เต็มที่เลยว่ะ โอ้โห ได้มา 2,600 นะครับโอเคนะครับคลิปนี้ขออนุญาตฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับก็มีมา90นะครับก็ได้มาหมื่นเหมือนกว่าถือว่าเยอะนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ขออนุญาตฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับผม